สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่แปดมาตราแม่กด นักเรียนช่วยกันบอกชื่อเรียกของสิ่งต่างๆต่อไปนี้ พร้อมทั้งสังเกตตัวสะกดที่เหมือนกัน นักเรียนมาสังเกตกันนะครับว่า ภาพนี้ ฉันคือ มด มาดูภาพนี้ ฉันคือเห็ด มาดูภาพนี้ ฉันคือมีด นักเรียนมาดูคำที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้นะครับว่า คำว่ามด เห็ด มีด เป็นคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กด นักเรียนอ่านคำต่อไปนี้ และสังเกตว่ามีลักษณะใด ที่เหมือนกัน นักเรียนมาดูคำแรกนะครับ รถ สะกดว่า รอ โอ ถอ อ่านว่า รถ คำต่อไป พืชผัก สะกดว่า พอ อือ ชอ พืช พอ อะ กอ ผัก อ่านว่า พืชผัก คำต่อไป บาท สะกด ว่า บอ อา ทอ อ่านว่า บาท นักเรียนมาดูคำที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้นี้นะครับ คำว่า รถ พืช บาท เป็นคำที่ออกเสียงตัวสะกด เหมือนมีเสียง ดอเด็ก จึงจัดอยู่ในมาตราแม่กดเช่นกัน มาตราแม่กด มาตรากดหรือแม่กด คือคำที่มี ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง สอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ทอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤษี สอเสือ เป็นตัวสะกด ซึ่งออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว หนึ่ง คำในมาตรากฎ ที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น เช่น ชัด ทิศ พุทธ เสร็จ บท มงกุฎ สอง คำในมาตรากฎ ที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เช่น จืด บวช อาจ อูด โทษ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำมาตรากฎกันนะครับ นักเรียนมาดูภาพแรก พัด สะกดว่า พอ อะ ดอ พัด อ่านว่า พัด ดูภาพต่อไป เป็ด สะกดว่า ปอ เอ ดอ เป็ด อ่านว่า เป็ด นักเรียนมาดูคำต่อไป อูฐ สะกดว่า อ อู ถอ อูฐ อ่านว่า อูฐ ต่อไป รถไฟฟ้า สะกดว่า รอ โอ ถอ รถ ฟอ ไอ ไฟ ฟอ อา ฟา ไม้โท ฟ้า อ่านว่า รถไฟฟ้า อ่านนักเรียนมาดูคำ เหล่านี้ว่าสะกดว่าอย่างไรและอ่านว่าอย่างไร คำแรก ฉลาด สะกดว่า ชอ ลอ อา ดอ ฉลาด อ่านว่า ฉลาด คำต่อไป พิเศษ พอ อิ พิ สอ เอ สอ เศษ อ่านว่า พิเศษ คำต่อไป ตั้งจิต ตอ อะ งอ ตัง ไม่โท ตั้ง จอ อิ ตอ จิต ตั้งจิต คำต่อไป ตักบาตร ตอ อะ กอ ตัก บอ อา ตอ รอ บาท ตักบาตร ต่อไปนักเรียนมาฝึกอ่านคำมาตรากฎกันนะครับ นักเรียนมาดูภาพแรก แรด ภาพที่สอง สมุด ภาพที่สามระนาด ภาพที่สี่ กระจาด นักเรียนมาดูภาพต่อไป มังคุด ภาพต่อไปนะครับ แหวนเพชร ภาพต่อไป ตำรวจ ภาพต่อไป ก้อนอิฐ ต่อไปนักเรียนมาอ่านเป็นคำนะครับ ฝาแฝด มะกรูด ลางสาด งูพิษ เกล็ดเลือด บาดพระ กฎหมาย พิซซ่า วันพุธ เมตตา กาชาด อนุญาต สับปะรด เคารพกฎ จุดไม้ขีดไฟ ต่อไปนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะครับเรามาทำแบบฝึกหัดกัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาภาษาไทย เรื่องมาตรากฎ คำสั่ง เติมตัวสะกดในมาตรากฎให้ถูกต้องนะครับ มีด้วยกันสี่ข้อ นักเรียนหาคำที่จะต้องมาเติมในช่องที่ว่างให้ถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำการบ้านนะครับ และพบกันใหม่ในวันจันทร์